บริษัท เค ที เค Jenner Inter นะครับ
เจเนเรเตอร์
Generator นะครับ ขอโทษนะศักดิ์ด้วยอ่านผิด <laughs> วันนี้ เป็นวันดีอีกหนึ่งวัน ก็ผมได้เช่าเครื่องปั่นไฟมาสองปีกว่าแล้วแหละ มัน ตอนนี้ค่าใช้จ่ายผมเริ่มเยอะขึ้น ผมก็เลยตัดสินใจเอาเงินมาวางซื้อเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็เลยโทรคุยกับน้าศักดิ์อะไรเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ ไปกดเงินมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โหหลายปีมาก หลายปีแล้วไม่ได้จับเงินแสนอย่างนี้นะครับ ก็เอาเงินมาวางเครื่องปั่นไฟนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเช่ากันแล้วนะ ก็ ผมเช่ามาสองปีกว่า ก็ ถ้าใครคิดว่าสองปีกว่าซื้อเครื่องได้เลย มันก็จริงครับ แต่ว่าเนื่องด้วยเราต้องมีทุน คือหนึ่งทุนเราต้อง เอามาวิ่งหมุนรถด้วยอะไรด้วยนะครับ คือเช่าก็คือเช่านะครับ แล้วอย่างผมบางคนก็ถามผมว่า เช่ามานานอย่างโอ้สองปีกว่าอู้ไม่ซื้อไปเลย คือเราไม่มีทุนนะครับ เรามีตังค์เช่า เราหาได้แต่ละเดือนละเดือนเพื่อที่มาเช่านะครับ แต่วันเนี้ยผมมีทุนแล้ว พอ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 ที่จะมีมาวางเครื่องปั่นไฟนะแม่เนาะ ก็ คุยกับน้าศักดิ์แล้วว่าพร้อมแล้วครับ ก็เลยเอาตังค์ มาวางน้าศักดิ์ทำสัญญาซื้อขายกันณวันนี้ครับผม ถึงแล้วครับผม ก็ น้าศักดิ์ก็ลดให้เราเยอะมากเลยนะแม่เนาะ ลดให้หลายหมื่นมากนะครับ เพราะหนึ่งผมก็เช่ามาสองปีแล้วไม่ใช่ว่าแกไม่ลดเลยนะครับ แกก็ลดให้ผมเยอะมาก แล้วก็วันนี้ก็เอาเครื่องปั่นไฟ ทำนองยังไง มารีโนเวทมาขัดสีนวลสนีวันอะไรประมาณนั้นครับ เก็บรายละเอียดเพื่อที่จะยกขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้มียกเครื่องปั่นไฟลงด้วยนะครับ พอดี เก็บรายละเอียดนะครับ นี่ครับ บริษัท เค ที เค นะศักดิ์นะครับผมไม่มีใครใจเท่านี้อีกแล้วทุกคน ตั้งแต่ผมเจอมา แล้วผมก็ รู้จัก ตู้เย็นก็เครื่องปั่นไฟก็คือนะศักดิ์เลย อันนี้คือเครื่องปล่อยเช่าทั้งหมดนะครับ ขายด้วยปล่อยเช่าด้วยนะครับ ใครทุนน้อยก็เช่าไปก่อน ใครทุนเยอะก็มาซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ จอดฝั่งนู้น ช่างหมาง ก็ช่างที่นี่เป็นกันเองมากครับ ก็คันเครื่องปั่นไฟของพ่อก็ซื้อที่นี่แหละทุกคน ซื้อแล้วก็ไม่ใช่ว่าซื้อขาด เออซื้อซื้อแล้วซื้อขาดอะไรแหละ แต่แกก็ดูแลให้นะ หลังการขายนะครับ
บริการหลังบ้าน
อ่า มีบริการหลังการขาย เปิดกระจกไหม
เขายังไม่ต้อง
อ่ะ นี่ <laughs> เขาจะหาได้แต่ละบาทเหนื่อยมาก สวัสดีจ้า ยกลงเลยไหม คืนเลย <laughs> อ้าว ยังไม่อนุญาตให้ยกเลย <laughs> น็อตสี่ตัว พี่บิว น็อตสี่ตัว ขอหน้าไหม
เฮ้ยทำไมมันไหลเยอะขนาดนี้
อืม ก็ กะคุยไอ้ซันอยู่เมื่อวาน เอ้ย วันที่มาเปลี่ยนนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ น้ำมันเครื่องมันหาย ซีลรั่ว โอ้ เสียงยิง ของแท้เลย แล้วตั้งก่อนดีครับ
ยกลงมั่ง
ยก
ยกลงมาทำข้างล่าง
ได้ ซันมันถ่ายน้ำมันเครื่องเลยรั่วเลย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวทำสัญญากันเดี๋ยวยกแน่นฝนตกแล้ว เราต้องรื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับ ต้องรื้อข้างบนออก ไม่งั้นจะยกลงไม่ได้ เดี๋ยวช่วยกันรื้อกันครับ ถอดเลย ถอดเลยได้ มีลมมา เอาลมออกหมดเลย เอาลมแต่ลมหัวออก อุ๊ย
โอ้หลุดมือ
<laughs> หมดแล้ว
โอ้
ยกลงครับ
ช่างซ่อมเอ่อ ระบบลมไม่ได้ตายเลยนะ
เออ
ลงไหนเรา
เอาฝั่งไหนอะฝั่งนู้นก็ได้
โอ้ วางนี่ก่อนก็ได้มั้งเป็นไรปะ
วางเลย ไม่เป็นไรแล้ว พิงตรงนี้แหละ
จะโดนสายลมปะ
ไม่เป็นไร
อืม
นี่ หัวโล้นเลย
ได้แล้ว
อืมน้ำไม่มีขาดเครื่องนี้ไม่กินน้ำ เนี่ยครับเดี๋ยวยกลง เดี๋ยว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 ลงก่อน ลงหน่อยลงลงลง อีก ไปทางนู้นหน่อย เดี๋ยว เอ้า โอ้ทับมืออีก หนังเปิดเลย ไปเลย ส่งเอกส่งเอกกล่องเครื่องมือ
สุดแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
สุดแล้วเหรอ
ทางเนี้ย พ้นปะเนี่ย
ไม่พ้นนะเด็
นนกดได้ป่ะ
อ่ะ
กดเนี่ยพ้นอยู่ มันต้องขึ้นมาเหมือนเดิมแหละ
เบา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 ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาลงก่อน เอาวางลงก่อน โอเค
ติดติดไม่ได้อะ
ยกฝั่งนี้ ยกฝั่งนี้เดี๋ยวผมถอยรถออกแล้วก็เดินหน้ามันไม่ไหลแล้วมั้ง
ตอนนี้ไม่ไหล
<laughs>
ตอนนี้ไม่ไหล เดี๋ยวได้ดู
เอาไง
โอ้โหไม่หล่นเนาะเติมหล่นเนาะ
ไม่หล่นหรอก
ยกฝั่งนั้นดีกว่า
อ่ะเอานี่ออกก่อน
เดี๋ยวถอยเดินเดินที่นู่นดีกว่าเนาะ
โอเค ติดกล่องเครื่องมือ โอเคไป โวันนั้นซันบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะขัดให้ใช่ไหม <laughs> ยกเลย โอเค
บอกแล้วให้เปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นไม่ยอมเปลี่ยน
<laughs> กว่าจะแจ้งกันมาได้ เอารถไปเก็บก่อนครับผม อ๋อดูหน้ารถหน่อย มาแล้ว ซีนตัวไหน
หน้าไม่รั่วนะ
ฮะ
สีข้างหน้าไม่รั่วนะ
ซีนเขาหน้าไม่รั่วเหรอ ก็เครื่องพวกนี้มันร้อนจริงๆนะทุกคน มันปั่นแบบ อบนะครับ ถ้าปั่นแล้วตอนรถวิ่งยังไม่เท่าไหร่ มันมีลมระบาย แต่พอเวลารถจอดรอข้ามอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวหาสาเหตุดูครับ ผมได้บล็อกมาใหม่ อ้าว แบตไม่สนิท เดี๋ยวตู้ก็ รั่วด้วย แว็กน้ำยาแล้ว นี่ครับ ก็รื้อไล่ระบบใหม่ด้วย ท่อตัวนี้ขาดพอดี ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายพานใหม่ ทำความสะอาดเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยนะ
เออเป็นกองคู่กันด้วยยังไม่ติด
ต้องรอขาดเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยมาตัดเดียวมั้ง
เร็ว ยูทูบเบอร์ก็ลองน็อตขาดเลย
ยิงน็อตขาดเลยอ่ะ
โอ้
กินล็อกอ่ะ
ดีเว้ย ของดีเป็นเงี้ย
แรงเกิน
ออกอ่ะ มีกี่อันติดล็อก เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อกี้ ลองบล็อกครับผม ซัดไม่กี่ทีเองเนาะป๊อกป๊อกป๊อกขาดเลยน็อตเบอร์สิบสาม พ่อบ่มครับทีนี้
ตอนยิงมันมือ
ตอนยิงมันมือ <laughs> ตอนบ่มปวดหัว ก็นี่ครับผมประกอบกันแล้วเดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเอาไปล้างเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ไปวางตังหน้าสักกัน ก็จะมีเครื่องเป็นไฟจะมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเองแล้วครับผม ยกไปล้างกันครับผม เบาๆไม่ลอย เออ เอ๊ะเออ
โอเค stop ก่อน ดูอะไรนี่ความร้อนไอ้ความสกปรกของหม้อน้ำครับนี่เข้ามาดู อีกหน่อยอีกหน่อย นี่พ่อกำลังล้างอยู่ อือหือ
ตายไหมเนี่ย
นี่มันเสียงอะไร
น้ำเดือดนี่ไง อากาศเข้าไง
โอเคหมดกัดพอแล้ว ทำความสะอาดแล้วครับผม โอ้ยออกหมดเลยดำๆ เนี่ยต้องล้างให้เอี่ยมด้วยนะ มันกัดเดี๋ยวหม้อน้ำกัดหม้อน้ำผุครับ โหน้ำน้ำปีอ่ะ ก็ถ่ายถ่ายน้ำน้ำยาหล่อเย็น เอ่อเปลี่ยนข้ออ่อน แล้วก็ ไล่เช็คดูนะครับ อืมพ่อล้างเองเลย นี่ครับเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือนั่งดูพ่อล้างครับผม ให้พ่อล้างไป โอ้โคตรสกปรกเลย เตรียมตัวยกขึ้นแล้วครับผม ล้างเสร็จแล้วทุกคนใหม่กิ๊บเลย ลงอีก เลย พ่อต้องถอยไปจอดตรงนู้นก่อน ล้างขัด ภาพขาวๆออกนะที่แดดเผา โอเค เพิ่งบันทึก ครับผมก็จะไปวางตังนะสักกัน นี่ เราจะมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเองแล้ว หลายปีมาก โอเคครับ นี่ครับผม อ้าว ถ่ายนี้ทำสัญญา
อันนี้
สัญญาซื้อครับ
สัญญาเช่า
สัญญาเช่า
ชาเช่าอันนี้ซื้อใช่ไหม
ไม่สัญญาจะทำ
อ๋อ
ยังยัง
ต้องทำเหรอ
ได้ ทำไหม
มันยังไม่เรียบร้อย
ไม่ทำก็ได้มั้ง
ก็ออกบิลให้
เอาบินซื้อ ง่ายดี
ไม่ถ้า หมด
ใช่
ใช่ตอนตอนหมด
ครับ
ตอนหมด
ใช่
โอเค
เพราะว่าเรายังต้องอันนี้ต่อ
ใช่
เพราะว่าผมต้องผ่อนต่ออีก
เพราะว่าวันนี้วางดาว
วางดาวแสนหก แล้วก็ผ่อนต่ออีกน้อยนึง
ดาวเยอะที่สุด
ดาวเยอะที่สุด เพราะว่าปกติถ้ามาขนาดนี้เขาก็วางเต็มเลยตึม
ใช่
เราซื้อสดเลย
ใช่ของผมไม่พอ อะไรวางดาว
แต่เกือบสดแล้ว
เกือบสดแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียว
ไม่เอาทองไว้ก่อนก็ได้
โอเค
ก็อันนี้วางแสนห้า
วางแสนหก
ครับ
โอเคครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวทำสัญญาแป๊บนึงครับ ไป ก็
ทำสัญญา
นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วางเงินนะสักไปแล้วนะครับ ก็ดูสัญญาเริ่มเช่าผม ตั้งแต่ สิบห้าเมษาหกห้า
นี่ใส่เข็มขัดไปแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่
ยี่สิบ เดือนเจ็ดหกเจ็ดนะครับ เช่ามาสองปีกว่า ก็ แต่ราคาเครื่องอ่ะ มันมัน เครื่องมือสองมันสองแสนกว่าของพ่อเท่าไหร่สองแสนสี่
สองสามสี่
ใช่
สองแสนสี่เครื่องที่พ่อมาซื้อวันนั้นเนี่ยที่เรามาซื้อกันวันที่ออกรถเนาะ
อืม
อ่าของพ่อเนี่ยซื้อไปสองแสนสี่ของพ่อก็จบแล้วปิดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว ก็คือวางดาว แต่ไม่ใช่นะเขาไม่ใช่ว่าให้สำหรับทุกคนนะ
ไม่ให้ทุกคน
ใช่ ก็ของพ่อสองแสนสี่คือมันสองแสนกว่าอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยผมเช่ามาสองปีกว่า น้าศักดิ์เขาก็เลยลดให้
น้าศักดิ์ก็เลยลดให้นะครับ
ที่ว่าราคาเครื่องน่ะถ้าเกิดความเสียหายถ้าเกิดไปเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้เขาตีราคาไว้แล้ว
ใช่
คือให้เขาให้เรารู้ว่าเครื่องเนี้ยมีราคาจำนวนเท่านี้ถ้าเกิดความเสียหายเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ยเราได้ระบุ
ใช่ ใช่
ราคานี้
ราคาคือสองแสนขึ้นอยู่แล้วนะครับ เครื่องปั่นไฟอ่ามันจะมีแบบสองประเภท เดี๋ยวคนไม่เข้าใจ
อืม
เครื่องปั่นไฟมันจะเป็นเครื่องญี่ปุ่นแท้ เครื่องญี่ปุ่นแท้ยังไงก็สองแสนกว่า
อืม
ถ้าอย่างปีใหม่ๆถึงทุกวันนี้นะ แต่ถ้าถ้ามันมาอย่างช่วงแรกตอนนี้ก็เครื่องไม่ถึงแสนก็มี เอ้ยแสนกว่าบาทไม่ถึงสองแสนไม่ใช่แสนกว่าบาท
อืม แสนแปด แสนแปดก็ไม่
แต่ อ่าแล้วมันจะมีแบบหลายหลายแบบ
อืม
อ่า เครื่องประกอบ เครื่องประกอบก็ไม่ถึงแสน มันจะมีไม่ถึงแสนก็แสนต้นๆ
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องญี่ปุ่นเกือบสองแสนแต่ก็ไม่ถึงสองแสน
แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน
แล้วแต่ความพอใจที่เราอยากได้
อืม
ผมก็เลยเล่นเครื่องญี่ปุ่นแท้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือความสบายใจ ที่เราปั่นหรืออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่า อืม ไม่ใช่ว่า เราอยากได้แต่เออ
ก็ สามวันสี่วันก็ของมันอยู่ได้
ใช่ เพราะว่า หนึ่งเลยระบบเซ็นเซอร์ตัดอะไรทุกอย่างมันฟ้องหมดนะครับ
อืม
เพราะว่าเราปั่นกันหนักจริง ๆ แล้วเราวิ่งทีพันกว่าโล วิ่งเกือบทีเกือบสามสิบชั่วโมงเนี่ยเนาะ
อืม
ใช่ เราต้องใช้
เพราะเคยปั่นอยู่นะเครื่องตัวเนี้ยเคยปั่นสามวัน
สามวัน
สามวันอะ
สามวันนะครับ
คือ ลงไม่มีไฟอ่ะเคย
ลมไม่มีไฟ
เคยไปขึ้นที่ นครศรีธรรมราชเข้าไปกรุงชินอ่ะเข้าไปสุดทางรถบรรทุก
ใช่
ปั่นอยู่สามวันอ่ะ
ก็ ก็ดีนะครับ สัญญาซื้อขายได้เรียบร้อยนะครับ จาก เค ที เค นะสักใครสนใจก็มาได้มาดูได้
ครับ
ก็ นั่นแหละ
บริการหลังการขายนี่มีใช่ไหม
มีแน่นอน
ใช่มาคุยรายละเอียดกัน
ก็นะสักเขา เปิดมา ผมเช่ามาสองปีออกก่อน ออกตัวก่อน ผมเช่ามาสองปีกว่าแล้วนะสักเขาลดให้ ตอนแรกก็เปิดมาสองแสน สองแสนเสร็จปั๊บนะสักก็เลยลดให้อีกหมื่นนึง ก็เหลือแสนเก้า เหลือแสนเก้า แต่เช่ามาสองปีนะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินมาอยากได้เครื่องราคานี้สภาพนี้ไม่ได้นะ ออกบอกก่อนนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ก็มีหลายราคา ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้
ใช่มาดูได้
มาคุยกับน้าศักดิ์ได้
คือตามสภาพตามอายุการใช้งาน
ใช่
แกแกตีได้บอกบอกแล้วว่าผมมีเงินเท่านี้ผมจะได้เครื่องประมาณไหนบอกแกเลยถ้าผมมีงบเท่านี้เท่านี้ก็บอกแกเลยแกจะคัดให้
ใช่ครับ ใช่ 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 ก็เหลืออีก ผมวางดาววันนี้ไปแสนหก เอาเงินไปให้น้าศักดิ์แสนหก แล้วก็ก็เหลือผ่อนอีกสามหมื่นนะครับ เหลือผ่อนอีกสามหมื่น ถ้าใครสนใจก็ช่วยผมผ่อนได้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกแต่ก็ช่วยได้นะ <laughs> หยอกครับผม ก็นี่แหละผมดิ้นมา ถ้าไม่มี ทุกคนด้วย ถ้าไม่มีน้าศักดิ์ด้วยน้าศักดิ์ก็ลดให้ผมเยอะมาก ถ้าไม่มีทุกคน support ที่ดู YouTube ผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็เนี่ยครับเหนื่อยจริง ยอมรับว่ากว่าจะได้อะไรสักอย่าง
ไม่ได้มาง่ายๆ
ใช่
เพราะไม่ได้เกิดมาบนกองเงิน
ใช่
ผมเริ่มจาก ถ้าใครได้ดูนนตั้งนานนะ นนก็เริ่มมาจากศูนย์จริงๆนะ ที่นนเริ่มมานะครับ
อืม
ถือว่ามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมาก
อย่างอย่างพ่อก็ พ่อแม่เขาก็ไม่มีอะไรให้หรอกเขาให้มาแค่เนี้ย
ใช่ ใช่
ร่างกายครบนี่ก็สามสิบสองนี่ก็ดีแล้ว
ใช่ คือ ที่ดีที่สุดก็คือร่างกายครบสามสิบสอง
อืม
ประสบการณ์
อืม
ผมมาพ่อให้มาจริง ผมยอมรับเลย แล้ว มาหาเอาเอง ผมมาหาเอาเองนะครับ มีพ่ออยู่เคียงข้างตลอด
อย่างพ่อก็ สู้ชีวิตมาตั้งแต่แยกกับแม่มาตั้งแต่อายุสิบแปดดันกันมา
ใช่ ใช่ เนี่ยครับ ก็สู้กันมา ผมกับพ่อก็สู้มานี่แหละ
อืม
ว่ามาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าไกลมากเหมือนกันนะพ่อเนาะ
อ่า
สำหรับนนท์ถือว่าสำหรับตัวผมนะถือว่าไกลมาก
เอาไปใช้แล้ว
อย่างคนอื่นเขาสู้มาก่อนเขาก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ
นั่น
แต่ก็โอเคครับผม
คนคนอ่ะไม่นะ
เราสู้มา ก็นี่แหละ จบแล้ว
อืม
อยากจะกินข้าวกัน
แต่ทุกคนที่ท้ออยู่ก็
สู้ๆ
สู้ครับท้อให้มันสุด ถ้ามัน
ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ เพราะมันมาเดินมาแล้ว
ใช่
โอเค ไปแล้วครับผม
อืม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
คิดถึงทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงครับเดี๋ยวกินข้าวกันวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
<laughs> ขอบคุณมากครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ